พาคุณผู้ชมไปชมการส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียนให้กับเยาวชนของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรอยู่ที่ตำบลบุดีอำเภอเมืองยะลาค่ะ ที่เปิดเป็นแหล่งเรียนรู้ในการเพาะเลี้ยง และนำเอาผึ้งไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้เห็นความสำคัญของอาชีพในชุมชนค่ะ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรหมู่ที่ 7 ตำบลบุดี อำเภอเมืองยะลา เปิดที่ทำการศูนย์ให้เยาวชนจากโรงเรียนกีฬาในพื้นที่บ้านท่าสาบ อำเภอเมืองยะลาจำนวน 45 คน ที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อสืบสานฝันพัฒนาทักษะงานสู่อาชีพ ได้เข้าไปศึกษาดูงานค่ะ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ทั้งการเลี้ยงผึ้งชันโรงจากภูมิปัญญาของคนในชุมชน รวมถึงการนำผึ้งชันโรงไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์สบู่น้ำผึ้งชันโรงค่ะ สำหรับวิทยากรที่ให้ความรู้ก็เป็นสมาชิกของวิสาหกิจชุมชนสบู่น้ำผึ้งชันโรงเองล่ะค่ะ พร้อมกับเปิดโอกาสให้เด็กๆ ได้ทดลองทำสบู่เองด้วย เป็นการเสริมทักษะความรู้นอกห้องเรียน ส่วนสมาชิกในกลุ่มก็ได้แบ่งปันความรู้ และทำให้สินค้าของกลุ่มเป็นที่รู้จักในกลุ่มคนท้องถิ่นด้วยค่ะ นางกลมานีสะเตง ประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบอกว่า การเปิดให้เยาวชนได้เข้าไปศึกษาดูงาน ยังถือเป็นการสร้างบทบาทใหม่ให้กับสมาชิกในกลุ่ม ในการเป็นผู้มีส่วนสำคัญ ในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าในชุมชนค่ะ
เพราะว่าในพื้นที่ในชุมชนของเรานี้มีเกษตรกรเลี้ยงผึ้งชันโรงอยู่แล้ว แล้วก็เราก็มานั่งพูดคุยกันว่า เรามีน้ำผึ้งชันโรงอยู่แล้ว เรากลุ่มแม่บ้านของเรานี้สามารถเอามาแปรรูปมาต่อยอดทำเป็นสบู่ก้อนแล้วก็สบู่เหลวได้ค่ะ เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับกลุ่มแม่บ้านด้วยค่ะ
นอกจากสบู่น้ำผึ้งแล้ว ทางกลุ่มยังได้ผลิตแชมพูสูตรน้ำผึ้งเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างด้วยค่ะ เพื่อจำหน่ายและก็นำไปใช้ในครัวเรือน จะได้ลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ค่ะ ท่านที่ต้องการจะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านกลุ่มนี้นะคะ ก็ติดต่อไปได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ 0897353313 ค่ะ